เอางี้ไหมเดี๋ยวถ้ามีคนแกล้งอ่ะ
เขาบอกว่าหนูเป็นเด็กน้อยด้วยอ่ะเขาบอกว่าหนูขี้แง
อื้อหือ ไม่ต้องเอางี้ไหมเดี๋ยวถ้า เราเขามาเล่นอีเรียลครั้งแรกถูกไหม เราย้ายมาจาก เราย้ายมาจากที่นู่นแล้วมาเล่นที่นี่ถูกไหม
อือฮะ
เรามีเฟซไหม
มีนะ
หืม
มี
ทัก Discord พี่ไว้ได้ไหม Discord พี่อะ
มันทำไม
ลงห้อง Discord ได้ไหมเดี๋ยวพี่ทักไว้ถ้ามีคนมาแกล้งหนูเราทักมาหาพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่แบนให้
พี่ไม่ตอบหนูหรอก
ทำไมอ่ะ พี่อยู่ตลอดนะ
ไม่ พี่ไม่อยู่
โยไม่ต้องร้อง หาผมไม่หรอกเอาเฟซนี่ไม่ใช่โอ้โหเด็กร้องไห้ครับคนดู ลงห้อง Discord ไว้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ทักไป ได้ไหม เอาไปไหนอะ ไปไหนอะหนู ไปไหน เอ้า โอเค เป็นไรอะเป็นไรไปไหน ไป ไปไหนเนี่ยเราไปไหน เป็นไร ได้ยินเสียงพี่วะอีกสองคนได้ยินเสียงพี่วะ
ได้ยินพี่
ไปไหนเราไปไหน
พี่เชื่อว่าน้องพี่เป็นคนดี
ไม่ได้ไปไหน
เราจะหยุดร้องไห้ยัง หยุดยัง อายุเท่าไหร่เนี่ย เราอายุเท่าไหร่
ic เหรอ
ทั้งคู่อะ
ic 12
oc อะ
18ครับ
เอา Discord พี่ไปไหมถ้ามีคนมาแกล้งบอกพี่เดี๋ยวพี่นายกลงหัวให้เอาไหม
ไม่เอา แล้วเขาก็บอกว่าหนูขี้ฟ้องอีก
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ไม่เอา
มันถึงขั้นเราร้องไห้แล้วว่ามันก็ไม่สมควรหรือเปล่า ทัก Discord เอา Discord ไปไหมเดี๋ยวเวลามีคนมาแกล้งแล้วก็
ไม่เอา
Discord มา
<laughs>
<laughs> อันนี้ลิงลิงอันนี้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 ลิงอุลังตัง
เฮ้ยพี่เป็นไร
ลิงอุลังอุตังอย่าไปคิดมากเลย เอาไหมเวลามีคนมาแกล้งจะได้แบบ พี่จะได้ให้นายกลงหัวให้เอาไหม
ไม่เอา
ไม่ มันไม่เป็นหรอกว่าเด็กเด็กขี้ฟงเด็กขี้ฟ้องอ่ะไม่มีแล้ว
เนี่ย
ไอ้เธอไอ้เธอไอ้เหี้ยนี่เหลือแต่กูเธอไอ้เหี้ยหัวหมีน่ะ เอ็งมันด่ากูเนี่ย
อ๋ออัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วพี่อาเธอร์ปากเหม็นจริงไหมครับ
เหลือไหนสัตว์เหลือไหนสัตว์ไอ้เด็กเขี้ย
พี่จุกพี่น้องน้องร้องไห้เนี่ยน้องโดนคนรังแกเนี่ย
แกร้องอ่ะ นี่ก็ร้องไห้ไม่หยุดเขาเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับเนี่ยพี่สาวน้องสาว
พี่อาเธอร์พี่อาเธอร์ ฟันเหลืองจริงไหมครับ
น้องสาวไปแล้วร้องไห้ไหม
เฮียเธอครับ
น้องสาวได้ยินไหมนี่
พี่ข้าวโพดครับ
ร้องไห้ไหม อะไรไม่ตอบอีก
เด็กมันร้องไห้อยู่ไอสัตว์
พี่เดี๋ยวเขาร้องไห้หนักกว่าเดิมพี่พี่เดี๋ยวเขาหนักกว่าเดิมพี่พี่เดี๋ยวเขาหนักกว่าเดิมพี่พี่พี่
อ้าวกูโอ้เขาอยู่กูไม่ได้ด่าเขาเลย
พี่เดี๋ยวเขาหนักกว่าเดิมพี่
พี่จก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 
พี่ใจเย็นพี่เขากลัวพี่พี่
พี่จก พี่จกพี่จกยาพี่จกยา
ไม่กูไม่ได้ทำอะไรเขาเลยกูบอกว่าร้องไห้ทำไม
เฮียร้อยวันพันกว่าเรื่องไอ้เฮีย เป็นไรเราเป็นไร ไม่มีใครทำอะไรหรอกจะวิ่งไปไหนอะเอ้า จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหนเนี่ย น่าจะเป็นเด็กที่นี่นะ แบบ อ่อนไหวต่อโลกภายนอกน่าดู
เพื่อนพี่เหรอคนนั้นน่ะ
ใช่เขาปัดเล่นไม่มีอะไรหรอกเป็นคนตลก อย่าไปคิดมากเลย
หนูไม่รู้จักเขา
ฮัลโหลครับเดี๋ยวผม
เขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนตลก
จะร้องเพลงให้คุณฟังแล้วกันนะครับ
ไม่ฟัง
โดยที่ผมขอโทษครับ สักหน่อยได้ไหม
อันนี้เราฟังเพลงไหมเราฟังเพลงไหม
สักหนึ่งท่อน
ไม่
เผื่อจะดี
เผื่อ
ฟัง
ขึ้นผมเผื่อจะได้เอา
จะอารมณ์ดีขึ้นเอาไหม
ไม่เอาไม่
ได้ไหม
อ่ะสักเพลงสักเพลง
สักหนึ่งกันแล้วกัน
ฟัง OC อยู่
อ่ะลองปิด OC ก่อน
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
ไม่เอา
ถึงเธอตะโกนหาพ่อ
โอ้ยพี่จุกพี่
เจ็บช้ำเพราะน้ำตาคอ
จุกอย่างเฮีย
ให้พ่อมาเช็ดน้ำตาน่ะแล้วเช้าใจความรุนแรงไงเราก็จะร้องไห้ต่อไปนะเราห้ามใจคุณเลยนะ
พี่จุกพี่จุกพี่จุกยาพี่จุกยาพี่จุก
เอ๊ะอย่าดื้อใหญ่น้อง
พี่จุก
ได้น้อง ไปไหนครับอยู่ด้วยกันนี่ จะร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่อยากอยู่ด้วย
ถ้าเราจะร้องไห้อย่างเงี้ยเราก็จะอยู่กับความเศร้านะถ้าจะอยู่กับเพื่อนที่อะไรก็
ใช่เราต้องหาความสนุกให้กับตัวเองนะ
อยู่ตั้งแต่เกิดแล้วความ
เราจะร้องไห้ทำไม
อยู่นี่ก่อนอย่าวิ่งไปไหนหยุดก่อนหยุด
เศร้าอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮีย
ก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าวิ่งไปไหนมานี่
อย่าร้องไห้นะคนเก่งของพี่ เองถ้าเองร้องไห้อย่างเงี้ยเองก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
วิ่งไม่หยุด วิ่งไม่หยุด
เองก็จะเศร้าตลอดไป
วิ่งไม่หยุดใช่ไหมมาดิมาดิ
ให้เองเป็นคนตลกเองก็จะตลกตลอดไปเข้าใจ
ได้อยู่แล้ว หยุดก่อน พี่หลบทันนะ มันไม่มีหรอกคนแกล้งอ่ะมันมีแต่คนมาปัดเราอย่าไปคิดมากเลยน้องเอ้ย แล้วจะวิ่งไปไหนเนี่ย
หนูไม่รู้จักเขา หนูไม่ชอบ
ลองแล้วเราปกติเราเล่น roleplay ไหม
เล่น
เล่นเซิร์ฟอะไร
ไฮบริด
ไฮบริด
เช้า อือฮึ
ปกติเราโดนอย่างงี้ประจำไหม โดนประจำไหมโดนแบบนี้
ถ้าอยู่อันเร็วอ่ะโดนบ่อย
แล้วทีเนี้ย
นี่หนูเพิ่งเข้ามา ไม่มีเพื่อนด้วยไม่มีใครร้องไห้ให้ฟัง
แล้วเราจะไปร้องไห้ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ชอบมาก
แต่แบบ <coughs> เราก็อย่าไปคิดมากนะถ้าสมมติว่าโดนก็แจ้งแอดมินนะโอเคไหม
ไม่เอาอะ
เอ้าไม่งั้นเราก็จะโดนแกล้งอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะ
ช่างมันเถอะ
เอ้า ช่างมันเถอะได้ไงมานั่งร้องไห้อย่างงี้มันได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็หาย
อะไรนะ
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หายงั้นเอางี้ไหมฟังเพลงไหมแต่พี่เดี๋ยวพี่ให้คนมาร้องให้ฟัง
เฉยเลยอ่ะ
อย่าแรปกันได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
เอาไหม
อู้รำคาญ
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาแต่คืนมา
พูดไม่ดี
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวรอนึงนะเดี๋ยวพี่เอานักร้องนักรักมาร้องเพลงให้ฟังนะโอเคไหม หยุดก่อนหยุดก่อนจะวิ่งไปไหนเนี่ยมาดิดิ มานี่มานี่ หรอพี่
เอาเฮ้ยโอ้โห
ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยพี่คนเนี้ยพี่จุก
หนีไปไหนครับ หนีไปไหนอะ
ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
โอ้โหแล้วทำไมเราร้องไห้เก่งจังไงเราร้องไห้เก่ง ปอบ
ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยพี่จุก
ถ้าคนปอบเขาไม่อยู่จะทำไงน่ะแล้วเขามึงดูเขาวิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย
เขาจะได้อารมณ์ดี
น้องหยุดวิ่งน้อง หยุดวิ่งก็เดเฉยๆอยู่เฉยๆเด แล้วจะร้องไห้เรื่องอะไรครับร้องไห้เพราะอะไรเอาวาร์ปหนีเลยโอ้แม่
อ้าว อ้าว
เสียใจว่ะ
อ่า
นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวนี้อย่าร้องไห้เอ้ยเราจะร้องไห้ทำไมครับ เพราะอะไร เอาอยู่เฉยๆดี อยู่เซนโบกเลยสัตว์ น้อง ทำไมเราต้องยื้อเขาขนาดนี้วะน้องเขาเป็นคน
งั้นเอางี้ไหมพี่จุกงั้นเอาไหม
ของใจอ่ะน้อง อยู่นิ่งๆก่อนน้องฟังพี่ก่อน หยุดฟังพี่ก่อน สัก30 วิได้ไหมล่ะ ถ้าหนูแบบว่ายังไม่รังเกียจพี่อะนะเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังเองนะ
ซึมเศร้ารึป่าวพอเจอจุกซึม
มาเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงเองจริงๆจังละมาเองร้องไห้ใช่ไหม
ไปครับ
กว่าเดิมอีก
เช็ดน้ำใจ แล้วลืมกันได้ไหม ฉันเป็นไง
เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะน้องอย่าเตะ
เธอลืมไปแล้ว โอเค เขาไม่เข้าใจแว็กวงแคสกูเลยเฮ้ยเอ้ย
โอเค
เวยเด็กรุ่นใหม่กันอย่างเงี้ยแหละไม่เคยฟัง ไอ้เหี้ยหัวหมีมึงเลื้อนเหรอไอ้สัตว์
ถ้าโดนอะไรก็ทักหาแอดมินนะโอเคไหม
ไม่
ผมปอบคนไม่เก่งด้วยดิ ถ้าโดนอะไรก็ทักหาแอดมินนะโอเคไหม ถ้ามีคนมาแกล้งนะโอเคไหม ขยันหนีเหลือเกินไอ้เหี้ยไปทุกที่ หนีเหลือเกินหนีเก่งเหลือเกินไม่รู้เป็นอะไร โอ้ย ไอ้เหี้ย น่าจะไม่เห็นตัวมั้งเนี่ยนี่ไงนี่ไง เป็นอะไรหนีทำไม หนีทำไมเนี่ย เอาลูกอมไหม เอาลูกอมรสโอเล่ไหมสีแดงอร่อยอะกินเปล่า กล้ามพี่จะขึ้นเลยนะน้องถ้าน้องยังวิ่งอยู่อย่างเงี้ย กล้ามพี่จะขึ้นเลยนะน้อง พี่ปวดท้องกล้ามจะขึ้น ฟังเสียงลิงไหมล่ะเอาไหม
ไม่
โอเค
หน้าพี่แก่
ไม่เป็นไรพี่หล่อภายใน
ไม่อะ
โอเค หายยัง
ยัง
ฟังเสียงลิงไหมล่ะเอาไหม
ทำไม่เป็นอ่ะหนูไม่เคยแจ้งใครเลย
มันแจ้งได้ไหมถ้าตามจริงๆมันแจ้งได้ไงเข้าใจไหม
ทำไม่เป็นไง
ก็ทักหาเป็นไงซ้ายบนขวาบนของ Discord ทักว่ามีคนมาปั่นค่ะ
มองไม่เห็น
หนูไม่โอเคมากเลยอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบนให้ อือหือ
ดูไอดีไม่เป็น
ไม่ถึงไอดีใคร
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าคนไหนปั่น
หนูก็แคปรูปไปดิ
ทำไม่เป็นหนูไม่เคยแจ้งแบน
แม่ก็ทักหา real time ไหมก็ทักหาแบบ
ใครเลย
real time ไง
ทำไม่เป็น
เข้า Discord แล้วเราเข้าอีเรียวได้ไงถ้าทำไม่เป็น
เพื่อนทำให้
โอเค เพื่อนในเกมถูกไหม
OC
โอเค ก็นั่นแหละมันทักหาได้ปกติแล้วครับถ้าสมมติว่าโดนอะไรอ่ะ ลองแบบ
ทำไม่เป็น
ก็ลองเปิดหน้า Discord ขึ้นมาดิเอ็งลองสอนดิหนุ่มลองสอนเขาดิ น้องวิธีตอนโดนเนี่ยมันต้องแจ้งไง กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันแจ้งไงมึงรู้ปะเฮ้ยน้องเป็น AC อยู่ปะเนี่ย นี่เหรอวะ ใช่ปะวะ ใช่ปะวะอย่างเงี้ย น้องอยู่ปะน้องอยู่ปะ หรอหัวน้ำตาล อยู่ไหม เฮ้ยเจียวเจียว
ครับ
ไม่อะ
มึงแจ้งไปตอนมึงไปอธิบายให้เขาฟังดิว่าทุกตอนที่แบบโดนแกล้งเงี้ยหรือว่าโดนปั่นอ่ะต้องแจ้งแอดมินไงไปอธิบายดิ ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งว่ะ
พี่สาวครับ
ฮะ
เขาบอกว่าพี่โดนแกล้งนี่จริงไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ต้องมีครับมันต้องมีแหม
ไม่มีแล้ว
ผมเห็นคุณร้องไห้อยู่นะ
หายแล้ว
ไม่ได้ครับหายไม่ได้
หายแล้ว
สภาพจิตใจคนเรามันต่างกันนะครับผมรู้พี่สาวร้องไห้อยู่
เดี๋ยวก็หาย
มันไม่หายครับหายไม่ได้
หายได้
เอางี้นี่
<laughs>
ผมส่งดอกไม้ให้แต่ผมไม่มีดอกไม้นะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ผมนั่งเทพบุตรให้สุดหล่อ
ไม่เป็นไรพี่ไปหาเล่นกันเถอะเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้แหละ
เล่นไม่เอาพี่จะเล่นกับหนูอ่ะได้ไหมล่ะเรามาเล่นกันเถอะ
ไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
แต่พี่อยากเล่นด้วยอ่ะ
ไม่
พ่อแม่พี่บอกว่าให้อยากเล่นด้วยกับลูกของคนอื่นเอ้า
ใช่ พ่อแม่ผมเหมือนกัน
5 ปีละ
ไม่เอา
ร้อยวันพันกว่าเรื่องไอ้เหี้ย มึงอธิบายดิทุกครั้งที่โดนแกล้งต้องแจ้งไอ้มินไงเจียว
คือโดนแจ้งนะเอ้ยโดนแกล้งนะครับ
เดี๋ยวหนูก็ลืม
ไม่ เงียบก่อนครับ คุณก่อนเงียบ อัพ report
ทำไม่เป็น
ใช่หรือเปล่าพี่
อ่ะแล้วเข้าเกมเป็นได้ไง
เก่งไง
โอเค พี่จกคุยดิพี่จก
อะไรนะน้อง
คุยดิกับเด็กคนเนี้ย
พี่โดนหญิงอาหกมาว่ะเฮีย โดนหักหญิงหักอกมาว่ะเขานามสกุลเดียวกันแล้วเขาหลอกว่าเป็นพี่น้องแต่เขาบอกว่าจดทะเบียนกันแล้วไอ้เฮีย
ไม่พี่คุยกับเด็กคนนี้ดิเด็กคนเนี้ย พี่คุยพี่ร้องเพลงให้เด็กคนนี้ฟังหน่อยขอไอ้นี่อยู่อ่ะขอร้องไห้อ่ะ พี่จก
เอ็งแม่มันเจ็บไร
เอ้า
แล้วมันเดียวเธอไปได้เจอกัน กลับไปได้ ชีวิตแก
พอแล้วไม่ต้อง
โดนทำลายแต่ที่สุดก็มองไม่โด
<laughs>
นทำลาย แต่วันนี้หัวใจสลายโอ้หนูเป็นไรเนี่ย หนูครับเป็นไรครับ
อย่างเฮี้ยกูบอกเลยกูให้จุกเคลียร์เองแล้วกันกูไม่เกี่ยวแล้วไอ้เฮี้ยผมปอบคนไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ ผมปอบคนไม่เป็นน่ะเฮ้ยเอ้ย
พี่ผมอยากได้จักรยานอ่ะ
เขาวิ่งเป็นม้าล่อไปไหนยังก็วิ่งไกลอย่างเงี้ย
ไม่รู้พี่เขาเป็นอะไรไม่รู้ผมเจอเขาร้องไห้อยู่อะเมื่อกี้เนี่ย
เขาโดนแกล้งเหรอ
ไม่รู้แล้วพี่จะพร้อมจะไปเป็นหมอผมยังอะ
เหลือเพื่อน
ไปดิ6 โมงยังอะ
เหลือเพื่อนมี
6 โมงแล้ว
เหลือเพื่อนมีนี่ป่ะมีใครมี VP ป่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมึงไอ้สัส
เฮ้ย
เพื่อนมึง
มีใครมี VP ป่ะ โอเคเพื่อน
พี่จกพี่จก
มึงทำเสียงธรรมดาให้กูก่อนเดี๋ยวกูจะเติมพีให้มึงนะถ้ามึงทำเสียงธรรมดาให้กูฟัง
ไม่กูเสียงปกติพวก
มึงทำเสียงธรรมดาเดี๋ยวกูจะเติมวีให้มึง
เฮ้ยเสียงมึงหล่อดีว่ะ
เอา
เสียงมึงก็หล่อเหมือนกันอ่ะ
เสียงมึงก็หล่อเหมือนกันน้อง
เอ้ยมึง live stream อยู่ป่ะเพื่อนกูบอกว่ามึงคือจุก
ไม่ไลไม่ไล
ไม่ไลก็เพื่อนไม่ไลอ่ะ
กูชื่อแท็กเพื่อน
เดี๋ยว
กูยังไม่ไลฟ์กูหนีวันนี้กู
ขอโทษแทนพี่ด้วยนะครับ ถ้าโดนอะไรก็แจ้งนะโอเคไหมต่อให้เราทำไม่เป็นก็เข้า Discord อ่ะแล้วก็หาทางขวาบนนะแล้วก็แจ้งแอดมินนะโอเคไหม
โอเคบ๊ายบาย
โอเคไหมครับ
อืม
อยากได้ VIP ไหมหรือว่าพอยไหมเอาไปเข้าเมือง
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูเติมเองขอบคุณมากครับ
โอเค เราจะเติมเองใช่ไหม
ไม่น่าจะได้เติม
โอเค เอาใจยากเหมือนกันนะเด็กคนนี้
ครับบ๊ายบาย
ครับ แคปชื่อไปก่อน เดี๋ยวให้เดวินเอา point ที่หลัง เดี๋ยวสักประมาณ เราเล่นเกมยันกี่โมงอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แล้วปกตินอนกี่โมง
ปกตินอนเช้า
นอนเช้าสักประมาณเที่ยงคืนอ่ะเดี๋ยวเรากดลองกด F7 ได้ไหม F7 ขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
อ่ะลองกดดู เห็น
ขึ้น
กดตรงเห็นตรงคำว่า cash ปะ
แป๊บนึงนะ
ทางขวา เห็นตรงทางขวาไหม คำว่า cash อะเห็นไหม กดยัง กดยังครับได้ไหม ได้ปะ ขึ้นไหม กด F7 แล้วก็แคเอ้า
เนี่ยแคสของจริงพี่
โอเค ว้าไปที่อื่นสินะ ฮัลโหลไปไหนเนี่ยไม่จะบอกให้ฟังก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่จะบอกให้ฟัง เดี๋ยวเที่ยงคืนอ่ะเรากด F7 ใช่ไหมแล้วตรง cash อ่ะ มันจะมี point เข้าเราอ่ะประมาณ 3,000 โอเคไหมแล้วเราก็กดซื้อ โอเคไหมเอาไว้ warp หนีไปที่อื่นอ่ะ โอเคไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าโดนอะไรอ่ะแจ้งแอดมินนะโอเคไหมขอโทษแทนพี่ด้วยนะครับที่แบบมาปั่นเมื่อกี้นะคือเขาอาจไม่อยากให้เราร้องไห้แหละ โอเคไหม
ไม่เอา
ยังไงก็ ถ้าโดนใครปั่นก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ
แล้วอันนั้นคืออะไร
อันไหน
อัน อะไรอัปเดตแคสอะไรอ่ะ
ก็เที่ยงคืนไงเดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวมันจะมี point เข้าเราอ่ะเดี๋ยวพี่ให้คนเอา
ทำไม
point ให้
ทำไมอ่ะ
ก็เราจะได้ไม่โดนแกล้งไงจะได้วับหนีไปที่อื่นแล้วก็
ไม่เป็นไร
จะได้หนีไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ให้
ไม่เอา
ไม่เป็นไรเต็มใจ
ไม่เอา
ถึงเราไม่เอาแต่มีคนแอดให้อยู่แล้วไม่เป็นไร
ไม่เอา
ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะใช้หรือเปล่า แต่มีคนเอาให้
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
โอเคแค่นี้นะ
ไม่เอา
ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย เที่ยงคืนอย่าลืมดูนะโอเคไหม
ไม่เข้าแล้ว
<laughs> อยู่ที่เราเลยอันเนี้ย
ไม่เอา